โอเค สวัสดีทุกท่าน คลิปนี้เราก็จะมาแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับสาย melee เนาะ ก่อนอื่นต้องขอโทษก่อนเลยสำหรับคอมเมนต์ที่ ให้ผมทำวิธีการ ปลดล็อกกล่องลับเนาะ ซึ่งผมไม่รู้ มีหลายอย่างที่ผมยังไม่รู้นะเกี่ยวกับเกมนี้ เพราะว่าผมเป็นสายล่าบอส ส่วนใหญ่ วิธี craft วิธีปลดล็อก กล่องลับ หรือการวิ่ง quest เดิน quest เนี่ยผมไม่เป็นนะพวกนี้ ส่วนคนที่เขารู้มากกว่าก็ไม่มีใครทำเนาะ มีหลายท่านเนาะที่แบบเป็นเซียนแต่ก็ไม่ได้ ทำช่อง YouTube ของผมก็ทำพอแต่แบบเบื้องต้นไว้เป็นข้อมูลสำหรับผู้เล่นใหม่ ที่จะให้พวกเขาแบบพอมีแหล่งข้อมูลความรู้เนาะ ไว้สำหรับเล่นเกมนี้ เรามาดูที่ skill ก่อนเลย สาย melee ก็ต้องอัพ Melee Expert อยู่แล้ว Boost Strength เป็น skill เพิ่ม damage melee ก็ต้องอัพ Aim to the Heart เพิ่ม Body Damage ก็ต้องอัพ ส่วน Hunter เป็น skill สำหรับตีบอส ถ้าใครทำมาเพื่อ ตีผีก็อาจจะไม่ต้องอัพก็ได้ Toughness เนาะก็เพิ่มเลือด อันนี้ต้องอัพ Medic ต้องอัพ เพราะว่า หลักๆ melee สาย melee จะใช้ เลือดในการ <laughs> จ่ายแทนกระสุนเนาะในการ ต่อสู้แทนที่จะใช้กระสุนก็ต้องอัพ melee อัพ Medic ขึ้นมา เพื่อให้ฮิวแรง ส่วนพวกนี้เป็น skill กันสถานะ นะ Thick Skin ก็กันไฟกับกัน เลือดไหลเนาะกันแผลไฟไหม้ แล้วก็ Immune เป็น skill กันรังสีแล้วก็กันการติดเชื้อ นี่ต้องอัพ แต่ว่า skill พวกนี้จะไม่มีผลถ้าเราไปอยู่ในตึก Coomer เนาะเพราะว่า ตึก Coomer จะ เพิ่มโอกาสการติดสถานะขึ้น กี่เท่าก็ไม่รู้แต่ว่า skill นี้จะไม่มีผลอยู่ใน Coomer ต่อไป Mule อันนี้เอาไว้อัพตอน บวก10ดีกว่า ตอนเริ่มบวก6บวก6บวก7บวก8บวก9บวก10อัพ skill นี้ อันนี้เอาไว้ทีหลัง ต่อมา Sprinter เนาะอันนี้จำเป็น sprint เล่นดีกว่า jog นะ มันวิ่งเร็ว ก็อาจจะมา เป็น skill ที่ 4 ก็ดีนะ เป็นออมาเป็น skill ที่ 4 ของการอัพ ส่วนอันนี้ Quick Reflex ก็ใช้เป็น dodge หลบเนาะมันจะ dodge เร็วขึ้นแล้วก็ Incoming Stun Recover เรามีเขาเรียกว่าการฟื้นตัวจาก stun ไว 75% คือเราจะหลุดจากการ stun ไวขึ้น บ้างนะ แต่ก็ไม่ได้แบบช่วยได้ perfect ก็ต้องอยู่ที่ของถ้าเกิดมี off incoming stun recover เพิ่มก็จะช่วยได้ดี แต่ก็ดีดีกว่าไม่มีนะ ทำให้เราหลุดจาก stun ง่ายขึ้น โอเค ต่อไป kickboxing ตัวนี้ ข้อดีมันจะอยู่ที่ เพิ่ม jog แล้วก็ sprint อย่างละ10ส่วนถีบ ถีบนี่จะจำเป็นกับสายเลื่อยมากกว่า สมมติเราถีบ ปึ๊ก แล้วก็ เลื่อย หรือ combo อะไรเขาจะมีเทคนิคของเขาซึ่งผมยังไม่รู้เนาะผมถือว่าเป็นมือใหม่สำหรับสาย melee ก็ เพิ่งเล่นได้ประมาณ 2 วันเนาะ <laughs> ถือว่าเป็นเป้าหมายสุดท้ายสำหรับ patch นี้นะ ในการเล่นสาย melee เนาะเป็นเป้าหมายสุดท้าย patch ใหม่ค่อยว่ากัน โอเค ถึงกับทุ่มเงินแบบครึ่งตัว <laughs> ครึ่งหนึ่งของทั้งหมดที่มีนะ เพื่อเอามาเล่นเพราะอยากรู้ไงก็ได้โอกาสก็มาแบ่งปันกัน มาดูที่ไอเทมเนาะอาวุธก็จะใช้เป็น อันนี้เป็นอาวุธรองเป็นเน้น income มิว sprint ก็ได้ ถ้าใครมีเลือดมีอะไรก็จะดี อันนี้ผม ใช้เป็นไอเทมที่มีอยู่ก็ยังไม่สุดเท่าไหร่ ต่อไปอาวุธหลักที่เราจะใช้ตีก็อ๋อประมาณนี้ก็จะเป็น income damage เนาะแล้วก็ attack speed weapon body damage เนาะ mutant แล้วก็ weapon stun แต่ถ้าเกิดไม่มี weapon stun ก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้อาวุธหลักเราใช้แค่ออฟหลักที่เราใช้ก็เป็น income attack body mill เนาะ แล้วก็ 2 ชิ้นนี้จำเป็นสาย melee ถ้าเกิดไม่มี 2 ชิ้นนี้ก็คือแบบไม่ใช่สาย damage นะ ก็คือทำเป็นตัวฟาร์ม แต่ถ้าจะทำเป็น damage ก็ต้องมี 2 ชิ้นนี้ก็คือเป็น เซต Forsaken เนาะ Forsaken ก็จะเป็น มีส่วนหัวแล้วก็ถุงมือ จะเพิ่มเป็น damage melee แล้วก็ damage ผี damage บอส แล้วก็ Attack Speed ซึ่งราคาก็จะอยู่ประมาณ M กว่าๆแต่ถ้าเอา Attack ให้ตัน 90 แบบที่ผมใช้ก็ 2M ขึ้นนะ 2 ชิ้นนี้ก็โดนไป 4M แล้วก็ถ้าจะทำเป็นตัวฟาร์ม ขาดไม่ได้เลยก็คือ Luna Cola เป็นเสื้อที่จะทำให้เรา search speed ได้เร็วขึ้น search ไวขึ้นค้นหาของไวขึ้นนะ ต่อไปก็กางเกงก็เน้นเป็น off income sprint เลือดก็ได้ แต่ของผมติด jog มาเผื่อก็ เป็นข้อดีเสริมเข้าไป ส่วนรองเท้าเราจะเล่นเป็น off sprint sprint cooldown เนาะ แล้วก็ dodge sprint delay จ็อกมีไม่มีก็ได้นะ เบื้องต้นก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรา ลองฟาร์มให้ดูสักตึก คลิปนี้ก็จะ อาจจะยาวหน่อยนะ การฟาร์มก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ตีผีได้ดีแต่ ข้อเสียมันเยอะนะ สายนี้มันแพ้ทาง บอสที่เป็น ตัวหนวดเนาะ เป็น tentacle คือเราจะโดนดูดเข้าไป แต่ถ้ามี off แบบเทโชแบบพวก incoming stun recover เยอะๆ แล้วก็ จะทำให้เราแบบ ไม่โดน stun หรือหลุดจาก stun เร็ว เทโชจะช่วยในการต้าน stun นะ ส่วน incoming stun recover จะช่วยในการหลุดจาก stun โอเค การตีบอสเราก็จะตีเป็น 4 จังหวะ 1 2 3 4 ออก ทีละ 4 ครั้ง อ่ะ 1 2 3 4 ออก 1 2 3 4 ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมไปตีบอสให้ดูดีกว่า อ่ะ ฟาร์ม เรื่องฟาร์มมันไม่น่าจะมีปัญหาแล้วสายนี้มัน เคลียร์ผีไวนะ แล้วก็ใส่ ติดมาชิ้นเดียวก็ได้ ถ้า ของผมจะทำมาเป็นล่าบอสในตึกเนาะ ผมก็จะ เน้นเป็น damage เต็มที่เลย เพราะว่า search มัน search ไวอยู่แล้ว 50% ก็เพียงพอ แล้วก็ ส่วนไฟล์ option ไฟล์ของอะไรต่างๆ ผมก็ไม่ได้เน้นนะ เพราะว่าฟาร์มปกติมันก็ได้ยาได้กระสุนอยู่แล้ว เราไม่ได้ ทำมาหาอัปเกรดหรือหา พวก crafting หา book หาอะไรพวกนี้ไม่ได้ทำมา หาพวกนั้นก็คือฟาร์มของกระสุนยาปกติก็ไม่ต้องใส่ ก็แค่นี้ แล้วก็เน้นเป็น damage แต่ถ้าจะตีบอสตึกผมต้องเอาเสื้ออีกอันมา อันนี้ เป็นเสื้อฟาร์มอาจจะ ไม่ค่อยไหว dodge ออก 1 2 3 หาย stun 1 2 3 4 dodge ออก 1 2 3 บอสจะ stun ได้อีก 1 2 3 4 ออก ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเจอบอสหนวดก็คือข้ามเราไม่ไหวจริงๆ แต่ต้องดูด้วยว่าจำนวนหนวดเยอะพอไหม ถ้าเกิดมีหนวดไม่มากก็ อาจจะสู้นะ เพราะว่า เรามีโอกาสน้อยที่จะ โดนสตันอย่าง หนวดไม่ได้โผล่ไม่ได้งอกมาในทางที่แบบเราจะเข้าก็เข้าได้ ก็พอสู้ได้ แต่ถ้าแบบหนวดงอกเต็มตัวเราเดินเข้าไปเราก็โดนสตันแล้วมันก็ คงต้องข้ามนะ ถ้าล่าบอสตึกไอ้บอสบ้านนี่น่าจะ ต้องมากับเพื่อนสายนี้ อ๋อเลือดให้เต็มตลอด แล้วมาคนเดียวมันลำบากเคลียร์ผีได้เราต้องมานั่งเคลียร์ผีมันก็จะช้าไปอีก เหมือนเดิม หนึ่งสองสามอันนี้ตัวนี้มันหลุดสตันไว้แล้วก็เอาแค่3ทีก็ได้ก็นับหนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสามสตันได้อีกที ประมาณนี้ แต่จริงๆถ้าเกิดเป็นแพทก่อนนะถ้า melee ที่ melee ยังไม่โดนปรับก็คือ OP มากก็คือ เราจะวนเป็นลักษณะวงกลมเนาะแบบเนี้ย ก็คือบอสทำอะไรไม่ได้แต่ตอนนี้โดนปรับแล้วมัน OP เกินไป ปรับซะแบบไม่มีคนเล่นเลยนะก็คือแบบ เขาไม่เล่นกันแล้วอะสายนี้ ถ้าใจไม่รักจริงก็คือ <laughs> เล่นไม่ได้ โอเคเดี๋ยวไปตีอีกสัก2ตัวเนาะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะ ยาวเกินไป เราก็พูดไม่เก่งเท่าไหร่นะ <laughs> คนดูอาจจะเบื่อ พูดวกไปวนมานะต้องขออภัยด้วยนะ โอเคก็ เลือกฟังเอาแต่สิ่งที่มีสาระโอเค ผมเคลียร์ผีก่อน โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ออกนับ หนึ่ง สอง สาม สตันได้อีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ออก นับ หนึ่ง สอง สาม สตันได้อีกที ก็เพลินๆนะ ผมก็ว่ามันก็ไม่ได้กากอะ แต่ก็ บางคนเขาคิดว่าสายนี้กากนะ ก็ ในเรื่องพวกนี้มันก็อยู่ที่รสนิยมความชอบเนอะ ชอบอะไรก็เล่นไปแหละ ผมว่านะ ถ้าของมันสุดมันโหดหมดทุกสายแหละ มันอยู่ที่เราจะบิว มันบิวได้หลากหลายด้วยเกมนี้มันมี option เนาะ มากมายอ่ะ ถือว่าเป็นเกมเก็บเวลที่มี op แบบหลากหลายมากเลย ก็ลองประยุกต์ดูเนาะ กับการสไตล์กับสไตล์การเล่นของตัวเอง ผมว่ามัน ก็น่าจะทำให้แต่ละสายมีประโยชน์มาก ถ้าเราแบบ รู้ ข้อมูลเกี่ยวกับมันอะ ผมว่า อันนี้ไททัน เราฟันแค่ตัวที่วิ่งก็ได้ครับ เอาแค่แบบ พอเราเล่นมีพื้นที่เล่น เป็นตัวที่มีดาบผมจะเล่น จังหวะสตันจะฟันแค่3ครั้งแล้วออก จะไม่ฟันถึง4ครั้ง เพราะว่าถ้าเกิดฟันนานเกินไปเราอาจจะโดนสวน แต่ถ้าให้ดีเล่นเป็นเสื้อสแคปฮักก็ได้ มันจะเพิ่มระยะเวลาการสตันให้เราสตันได้นานขึ้น อาจจะฟันได้ถึง5ครั้งหรือ6ครั้ง ผมยังไม่เคยลองอะ ค่อนข้างมันนะผมว่า <laughs> โหแล้วแต่คนชอบแล้วกันนะ ผมว่ามันเอาเรื่องในสะใจนะสายนี้ อ่ะถ้าเล่นวากิจะเร็วกว่านี้อีกอ่ะเดี๋ยวผมลอง อ่ะวิดีโออาจจะยาวหน่อยเนาะก็ ต้องขออภัยเดี๋ยวผมต้องฆ่าตัวตายก่อนนะ เดี๋ยวผมลอง Scav Hug ให้ด้วย ถ้าเพิ่ม Scav Hug มา1ชิ้นเราจะตีได้5ครั้ง เพิ่มมา1ครั้ง แล้วก็จ่าย damage ได้ มากขึ้นต่อการ stun 1ครั้ง ก็ประมาณนี้สำหรับเซต Scav Hug เดี๋ยวผมลองเป็น วากิซาชิเนาะ เดี๋ยวจะตีไวขึ้นนะ โอ้โห คือแบบ มันเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองอีกสัก2ตัว อันนี้จะเป็นใช้วากิเนาะ ก็วากิก็ ตีไวกว่า เดี๋ยวผมลองดูว่าจังหวะสตัน1ครั้ง มันจะตีได้กี่ครั้ง ลอง 1 2 3 4 5 6 7 ได้7ครั้งเลยนะ 6 ประมาณ6 6แล้วต้องออก 1 2 3 4 5 6 ต้องออก 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ก็แล้วแต่คนชอบนะ จะเล่นแบบเน้นไวหรือว่าเน้นหนัก แต่ผมถนัด อาวุธชิ้นแรกมากกว่า มัน นับจังหวะง่ายกว่า โอเค อีกตัวหนึ่งเนาะ โอ้เทนดิวตัวยาก ปกติเทนดิวเราได้3จังหวะใช่ไหม เดี๋ยวรอดูวากิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ได้ เทนดิวมันหลุดสตันไว้ได้3เหมือนเดิม อาวุธเก่าน่าจะดีกว่า เพิ่มมานิดหน่อยเป็น4ครั้ง เพิ่มมาครั้งเดียว ต่อจังหวะหนึ่ง อาวุธเก่าน่าจะดีกว่า แต่วากิผมว่าเหมาะกับเล่นสายตีผีเนาะ เพราะมันเคลียร์ผีไวมากเลย คือแบบกองหนึ่งใช้เวลาประมาณวิสองประมาณ2วิ3วิ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ขออภัยด้วยมันอาจจะยืดยาวหน่อยนะ ผมก็ไม่รู้ก็มาลองให้ดูกันสดๆเลย โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ